สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจ ว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ เช้านี้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในเรื่องการเลือกแหวนยังไงให้มันลงตัวนะครับสำหรับงานแหวนก็เหมือนกับงานศิลปะที่สะท้อนตัวตนผู้สวมใส่ การเลือกแหวนใช้งานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็เลยต้องพิถีพิถันในการตัดสินใจเลือก จริงๆก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับสำหรับการเลือกใช้แหวนสักชิ้นหนึ่ง ก็ต้องพิจารณาจากความชอบของผู้ใช้งานเป็นสำคัญ ดูลักษณะเม็ดยอดที่เราชอบ บางคนก็ชอบแตกต่างกันนะครับ บางคนชอบแนวเม็ดเรียบๆไม่นูน สำหรับบางท่านก็ชอบนูนๆเพื่อให้เกิดความโดดเด่นเป็นสง่าหลังจากขึ้นตัวเรือนแล้ว การเลือกลักษณะวัสดุนะครับ บางคนก็ชอบเป็นงานทอง บางคนก็ชอบเป็นงานนาค งานที่ร้านของผมส่วนใหญ่เป็นงานเงินนะครับ เป็นงานเงินชุบทองคำขาว สำหรับวัสดุเพชรที่ใช้ประกอบ บางคนถ้ามีงบประมาณหน่อยก็จะใช้เพชรเบลเยียมที่เป็นเพชรแท้นะครับ บางท่านก็ชอบลักษณะของเพชรซีกเพชรกุหลาบ ซึ่งมีต้นทุนที่ถูกลงมา แต่ทางร้านก็จะใช้ลักษณะของเพชรสวิตซึ่งเป็นเพชรสังเคราะห์ที่มีความสวย พอๆกับเพชรแท้ แต่ว่าเป็นของที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ เอาละครับ การเลือกแหวนให้ลงตัวไม่มีสูตรสำเร็จอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนยังไง ทางร้านเองก็มีทั้งแหวนสำเร็จรูปและงานบริการขึ้นตัวเรือนสำหรับท่านที่สนใจนะครับ มีแบบแหวน มีเม็ดยอดแล้วอยากขึ้นแหวน ให้ตรงกับความต้องการสูงสุดของท่านเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการงานขึ้นตัวเรือนของทางร้านได้ครับ ชุดนี้เป็นทับทิมพม่าสตาร์กิมบ่อเสี่ยงนะครับ อีกชุดหนึ่งที่เอามาให้ชมกัน งานตัวเรือนก็หลากหลายครับ ชิ้นนี้ก็เป็นลักษณะหกเหลี่ยม ชิ้นนี้ไม่ได้ล้อมเพชร ขยับเพชรลงข้างล่าง ตัวนี้ลักษณะอย่างนี้ก็เรียกทรงมอญนะครับ รูปทรงหลากหลายทีเดียวนะครับ ซึ่งการออกแบบตัวเรือนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเม็ดยอด ขึ้นอยู่กับความชอบผู้สวมใส่ แล้วก็ให้ลงตัวในทุกมิติ เพราะงั้นแล้วอยากได้แบบไหนยังไงก็เข้ามาชมตัวจริงที่ร้านได้นะครับ ร้านผมอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ หรือ inbox มาพูดคุยในเพจกันได้ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ เดี๋ยววันหน้าจะเอาสาระดีๆ แล้วก็เอาพลอยสินค้ามาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในวันนี้ครับ สวัสดีครับ พม่ากิมบ่อเสี่ยงนะครับ หลากหลายทีเดียว